ทำไม China Town มันเกิดไปผุดไปทั่วในญี่ปุ่นเลยเป็นเพราะอะไรมีเหตุผลอะไรเกิดขึ้น อาจารย์สมภพครับ
อ๋อครับ คือผมว่าปัจจุบันนี้เป็นยุคที่บางคนเรียกว่า The Great Chinese Exodus
โอ้โห
ก็คือกระบวนการ
อย่างนั้นเลยนะ
โยกย้ายถิ่น ครั้งใหญ่ของคนจีนนะครับเหมือนกับในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง นะแต่ว่าเหตุผลคงต่างกัน นะในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองก็คง เหตุผลในการอพยพออกนอกประเทศก็คงหนึ่งก็คงหนีความยากจนในพื้นที่หลายๆแห่งนะครับ สองก็คือเหตุการณ์การเมืองที่ไม่สงบ
ครับถึงยังครับ
มีการต่อสู้กันนะฮะ นะครับหรือว่ามีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นนะฮะระหว่างฝ่ายก๊กมินตั๋งที่นำโดยจอมพลเจียงไคเชกนะกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะฮะที่นำโดยเหมาเจ๋อตงนะครับประธานเหมาก็นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนใช่ไหมสู้กันก็เป็นไงครับ
ครับครับ
ก็เป็นสาเหตุสำคัญนะที่ทำให้คนจีนจำนวนมากเนี่ยอพยพนอกประเทศแต่ปัจจุบันเนี่ยการออกนอกประเทศคงด้วยเหตุผล อื่นๆนะครับนะคงไม่ใช่เป็นเพราะว่าคนจีนหนีภัยออกนอกประเทศนะครับนะแต่เป็นเพราะอะไรครับต้องการไปหาทางเลือกของชีวิตนะฮะซึ่งเขาคิดว่าจีนเนี่ยเขาคงอยู่ในจีนคงจะอิ่มตัวแล้วเพราะคนจีนต้อง 1,400 กว่าล้านคนใช่ไหมครับนะ
ครับ
ฉะนั้น Chinese Exodus เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าวิเคราะห์นะฮะแล้วบางคนคิดว่าโอ้โหเนี่ยจีนทำไมบุกไทยมากเหลือเกินนะครับ
อืม
มาเป็นนะครับหมาล่ารีสอร์ทกระจายตัวไปทั่วหมดในกรุงเทพนะครับนะแล้วก็มี นะครับมีชาไข่มุกฉบับของจีนด้วยต่างๆไม่รู้ต้องอะไรต่ออะไรมากันเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับ
หมีเซอร์มาครับ
แล้วก็เกิดเลยครับเกิด New China Town ของเรามันอยู่ที่ไหนครับคุณผู้ชมครับ Old China Town ก็อยู่ที่เยาวราชใช่ไหมครับ
เยาวราชนิวไชน่า
และ New China Town อยู่ที่ไหนครับ
ทาวน์ น่าจะอยู่แถวไอ้นู่นนะฮะตรง ใกล้ๆอสมทเนี่ย
แถวห้วยขวางใช่ไหมครับ
ห้วยขวางครับ
นะครับแต่ว่าอย่าว่าแต่เมืองไทยเรานะครับผมว่าไอ้ New China Town ในเมืองไทยเมื่อเทียบกับญี่ปุ่นแล้วน่าจะชิดซ้ายเลย
โอ้อย่างนั้นเลยฮะ
นะครับนะฮะ
ในลาวนี่ก็มีเยอะนะในเมืองลาวเนี่ยก็มีไชน่าทาวน์เนี่ย
ผมว่า ตอนนี้น่าจะไปถ้าเป็นในเอเชียผมว่าน่าจะทั่วหมดแล้วล่ะนะ
ทั่วแล้วนะในลาวในเกาหลีไอ้ในเวียดนามก็มีเขาบอกเวียดนามก็มี
ครับ
China Town เหมือนกัน
เพราะจีนเนี่ยถ้าคุณสังเกตดูว่าสองชาติในโลกนี้นะคือที่ไปอยู่ที่ไหนก็ได้
ใหญ่เหมือนกัน
แล้วก็พร้อมที่จะตั้งรกรากเป็นแบบถาวรเลยก็คือชาติอะไรครับชาติอะไรครับคุณผู้ชมครับ
อืม ชาติไหนครับ
หนึ่งคือจีนสองก็คืออินเดียไง
อ๋อครับ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นชาติอื่นเราไปดูว่าญี่ปุ่นก็ดีอเมริกันหรือแม้แต่ฝรั่งทั้งหลายเนี่ยออกมาตั้งรกรากนอกประเทศเป็นเรื่องเป็นราวเยอะไหมครับเกาหลีอะไรพวกนี้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นจีนหรือว่าเชื้อสายจีนนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มก้อนที่มามีมาจากรากเหง้าเดียวกันอย่างเมืองไทยแล้วเราเนี่ยนอกจากจีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่แล้วก็จากไต้หวันนี่ก็เยอะแยะมากมายใช่ไหมครับนะ
ไม่ค่อยเยอะ ครับ
ฮ่องกงก็ไม่ใช่น้อยใช่ไหมครับนะครับแต่ว่ากรณีของญี่ปุ่นมันไม่น่าเชื่อนะครับว่า <coughs> คุณยศรู้ไหมครับว่าเขาคาดว่าปีหน้าเนี่ยปี 2026 เนี่ย จะมีคนจีนอาศัยในญี่ปุ่นเนี่ยประมาณสักกี่คนครับ
โอ้กี่คนฮะกี่ล้านคน
ครบ1 ล้านคน
โอ้โห
มากที่สุดในบรรดาทุกชาติที่ไป
ทั่วโลก
อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นนะครับนะ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าไปครับปรากฏว่าเฉพาะในโตเกียวอย่างเดียวนะครับโตเกียวเนี่ยใน ที่เป็นเรียกว่าเป็นโตเกียวจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด23 วอร์ดด้วย23 เขตด้วยกันนะฮะเช่นชินจูกุก็ดีอะไรก็ดีอะไรทั้งหลายนี่นะฮะปรากฏว่ามีคนจีนขนาดนี้อยู่แล้วเนี่ยถึงประมาณ 240,000 คน นะฮะเฉพาะในโตเกียวนะครับนะ
ครับ
แล้วในโตเกียวเนี่ยถ้าถามว่า ห้วยขวางของญี่ปุ่นของโตเกียวเนี่ยคืออะไรครับ
ที่ไหนก็เป็นห้วยขวางของญี่ปุ่น
นะ ที่เปรียบเทียบได้กับเป็น New China Town ของญี่ปุ่นนี่นะฮะ
อ่า เมือง
ก็คือแถวอิเคบุคุโรกับ ทากาดาโนบาบะ
เป็นอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้
ที่โอคุโบะนะครับแถวเนี้ยเป็นแหล่งที่ผมค่อนข้างจะคุ้นชินนะเพราะสมัยก่อนที่เป็น
ครับคุณผู้บอก
อาจารย์รับเชิญนะครับแล้วก็นักวิจัยรับเชิญในมหาลัยหลายแห่ง ในโตเกียวเนี่ยนะครับผมก็คุ้นชินกับแถวนี้เพราะเคยอยู่แถวนี้แถวทั้งแถว อิเคบุคุโรก็ดีนะครับแถว เพราะอิเคบุคุโรกับไอทากาโดโนบาบะเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับแคมปัสสำคัญของมหาลัยวาเซดะนะครับซึ่งหอพักของวาเซดะผมก็เคยเข้าไปพักเลยนะฮะแล้วไปอีกนิดนึงมันก็จะเจอชินจูกุไงฮะซึ่งเป็นแหล่ง
โอ้ใกล้ๆกัน
ที่คนต่างชาติเช่นคนไทยชอบไปเที่ยวกันใช่ไหมครับ
ผมก็ชอบไปตอนนั้นน่ะคุณยุค
ฉะนั้นอิเคบุคุโรตอนนี้มันเป็น New China Town เลยนะ
ครับ
มีร้านค้ามีร้านอาหาร นะครับมีขายอะไรต่อมีอะไรที่ให้บริการแก่คนเชื้อสายจีนเนี่ยมากมายเหมือนในเมืองจีนเลยนะครับนะเพราะว่าเฉพาะในโตเกียวมันต้อง
โอ้
240,000 คนนะฉะนั้นตลาดมันใหญ่ไหมครับ
ใหญ่เลยครับ
ก็บอกแต่ก่อนเนี่ยคนจีนจะไป เรียนหนังสือต่อไปหรือว่าไปทำงานในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นก่อนต้องคล่องญี่ปุ่นแล้วถึงจะใช้ญี่ปุ่นจนใช้งานได้แล้วจึงสามารถไปทำงานได้ดีนะฮะ
ครับ
แต่ว่าขบวนเดียวนี้เป็นไงครับ
เดี๋ยวนี้เป็นไงฮะ
ก็บอกว่า จำนวนมากเนี่ยแทบไม่ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นเลยในชีวิตประจำวันนะ
อ๋อ เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าไปตั้งร้านค้ามันก็มีแต่คนจีน 80-90% มาเป็นลูกค้าไง
อ๋อ ครับ
นะครับตัวลูกค้าคนญี่ปุ่นแล้วก็ชาติอื่นก็คงจะเป็นส่วนน้อยนะครับนะครับ
ไม่ ใช้บริการอ๋อ
ผมถามคนจีนคุณสมยศเดี๋ยวว่าคนจีนในเยาวราชเนี่ยที่พูดภาษาไทยไม่ได้เนี่ยเยอะไหมครับ
เยอะโอ้โหสมัยก่อนเนี่ยพูดไม่ได้เลยอ่ะ
นะครับนะไอ้ยิ่งที่มารุ่นแรกนี่นะครับนะ
ผมไปจะต้องไปต่อภาษาจีนนะ ครับ
ครับแล้วแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมว่าใน China Town ที่ซานฟรานซิสโกในนิวยอร์กเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เต็มหมดเลยฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าเวลาเลือกตั้งประธานาธิบดีเลือกตั้งท้องถิ่นในระดับต่างๆในอเมริกาเนี่ยก็ต้องมีอะไรครับ
ภาษาจีน
มันจะต้องมีใบปลิวหรือว่า
มีพูดมีปิวภาษาจีน
มีรายการ TikTok อะไรต่างๆที่เป็นภาษา <laughs> จีนด้วยครับแล้วก็เป็นภาษาอื่นๆเป็น10ภาษาเลย
อ่าครับ ภาษาไทยภาษาเกาหลีเนี่ยมีหมด
นะ เพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษไงเขาก็อยู่ได้และแต่ว่าเขามีสัญชาติเป็นอเมริกันไงเพราะเขาอยู่มานานใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับจนกระทั่ง สามารถที่จะเป็นคนอเมริกันได้และมีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตั้งไงนะฮะครับฉะนั้นญี่ปุ่นตอนนี้ก็ทำท่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับนะและข้อสำคัญคืออะไรครับเขาบอกว่าใน ในเขต ชุมชนใหญ่ของญี่ปุ่นที่มีอยู่ 1,700 กว่าแห่งนี่นะฮะ 1,740 กว่าแห่งที่เป็นเมืองเป็นวอร์ดเป็น town แล้วก็เป็นวิลเลจนี่นะฮะ
พันกว่าแห่งเลยนะ China Town เนี่ยโอ้โห
ก็บอกไอ้พันกว่าแห่งมันมีคนจีนไปอยู่นี่นะครับถึง 1,600 กว่าแห่ง
โอ้โห
นะครับและเฉพาะไอ้ตั้งเป็นชุมชนขึ้นมาเป็นเรียกว่า <laughs> เป็นชุมชนที่มีมากกว่าพันคนขึ้นไปเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า120 130 แห่งครับนะ
โอ้โหครับ
นะ นะครับ ที่มันเพราะว่าถ้าคุณเป็นพันคนขึ้นไปคุณก็ตั้ง China Town ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
นะเพราะมันก็จะมีกิจกรรมมีร้านอาหารมีสถานที่ต่างๆนะครับพวกสมาร์ทโฟนพวกอะไรให้บริการอะไรทั้งหลายให้แก่คนจีนเนี่ยมันก็จะเยอะไงนะครับปรากฏว่าโอ้โหตอนนี้คนจีนก็เลยกลายเป็นคนกลุ่มใหม่และข้อสำคัญครับตอนนี้คน เด็กจีนเนี่ยนิยมไปเรียนต่อญี่ปุ่นมากและยิ่งไม่มีการกันท่าจากชาติตะวันตกด้วยก็ไปญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วคุณรู้ไหมว่าตอนนี้สาขาวิชาอะไรครับที่เด็กจีนเนี่ยนิยมไปเรียนต่อกันเป็นวรรคเป็นเวรเลยนะครับ
เออคนจีนชอบไปเรียนที่ญี่ปุ่น ครับ
นิยมไปเรียนเป็นอันดับต้นๆเลยนะฮะลองเดาดูครับ
เออสาขาไหนฮะ น่าจะเป็นวิศวะมั้ง
ไปเรียนต่อทางด้านศิลปะครับ
อ๋ออ้าวโอ้ทำไมไปเรียนศิลปะเออท่านไม่น่าเชื่อ
นะครับ เรื่องของออกแบบแอนิเมชันอะไรทั้งหลายอะไรพวกนี้นะฮะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วฮะ
นะครับออกแบบพวกกราฟิกอะไรทั้งหลายเนี่ย เพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีมหาลัยพวกนี้เยอะในญี่ปุ่นนะฮะและญี่ปุ่นก็จะเก่งเรื่องนี้นะครับนะ
ครับ เออเก่งด้วยเก่ง
และข้อสำคัญก็คือหลังจากที่คุณเรียนไปแล้วจบมาแล้วมันจะหางานง่ายไง
อืม
เพราะญี่ปุ่นเนี่ยกำลังกลายเป็น service based economy อย่างจริงจังใช่ไหมครับนะหลังจากที่เป็น production based economy มานานนี่นะ ก็มีภาคและตอนนี้ญี่ปุ่นเก่งมากเลยคือบรรดาพวกแอนิเมชันอะไรทั้งหลายใช่ไหมฮะพวกเกมทั้งหลายในญี่ปุ่นก็ไม่ได้ด้อยกว่าใครในโลกเลยใช่ไหมครับก็ออกแบบเกมออกแบบไอ้วิดีโอเกมเรื่องอะไรทั้งหลายนะครับแล้วก็วาดการ์ตูนอะไรทั้งหลายแล้วก็ทำอะไรกราฟิกทางด้านการ์ตูนทั้งหลายตอนนี้มันแทบไม่ต้องวาดแล้วใช่ไหมครับนะครับให้ไอ้
ครับครับ
GAI มันทำเอาใช่ไหมครับอะไรทั้งหลายใช่ไหมนะครับเป็นไงครับและข้อสำคัญคือว่าไอ้ตลาดใหญ่นอกจากในญี่ปุ่นแล้วมันคือตลาดอยู่ที่ไหนครับคุณผู้ชมครับ
ตลาดที่ไหนครับ
มันคือตลาดในจีนไง
อ๋อ
ฉะนั้นแล้วคนเหล่านี้นะครับหนุ่มสาวเหล่านี้ถึงแม้เรียนจบแล้วทำงานที่ญี่ปุ่นต่อเนี่ยมันก็จะมีธุรกิจที่เชื่อมโยงไปหาจีนได้ง่ายไง
ก็กลับไปทำงานที่ อ๋อครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าญี่ปุ่น124ล้านคนเนี่ยคุณสามารถเชื่อมเข้าหาตลาด 1,400 กว่าล้านคนเนี่ย มันเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่โตไหมครับคุณผู้ชมครับ
โอ้เยอะนะครับ
และข้อสำคัญเวลาคนจีนรุ่นใหม่เหล่านี้นะครับเรียกว่าที่ไปทำให้เกิดไอ้ New China Town สะพรั่งไปทั่ว ไปหมดไม่รู้กี่ นับสิบนับร้อยประเทศในขณะนี้นะครับนะส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปทำมาหากินเรื่องอะไรครับคุณผู้ชมครับ
ทำเรื่องอะไรครับ
นอกจากในอดีตแต่ไหนแต่ไรมาคนจีนนิยมตั้งร้านอาหาร
อืม
ผมบอกได้เลยว่าในโลกนี้ที่ไหนมีเมืองที่นั่นมีร้านอาหารจีน นะครับสมัยผมอยู่ผมเรียนหนังสืออยู่ในยุโรปนี่นะครับ
ครับ
แม้แต่อยู่ในประเทศเล็กๆนะฮะคนแค่10 กว่าล้านคนอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยขี่จักรยานไปไหนก็เจอแต่ไปเมืองเล็กๆทั้งหลายก็อย่างน้อยก็ต้องมีร้านจีนสักสองสามร้านนะฮะนะครับ
ยังมี อาหาร ครับ
เรียกว่ากระจายไปทั่วโลกจริงๆไอ้ร้านอาหารนี่นะฮะ
ในอเมริกาก็เหมือนกันในรัฐเล็กๆก็มีในชนบทในอเมริกานี่ก็ยังมีร้านอาหาร Chinese restaurant อยู่เขาบอก
อันนี้จะคล้าย อันนี้จะคล้ายกับไทยเรา คนไทยเราเวลาไปอยู่ต่างประเทศก็ตั้งร้านอาหารนี่เลยใช่ไหมครับนะเป็นหลักเลยใช่ไหมครับนะอาหารไทยก็เลยกระจายไปทั่วโลกอย่างที่เห็นอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเพราะอะไรครับ เพราะคนจีนที่ไปอยู่ตามที่ต่างๆรวมทั้งมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขาจะมาตั้งไอ้ร้านหมาล่ามันจะตั้งได้สักกี่ร้านกันเชียวใช่ไหมครับ
โอ้ ครับ
ตั้งร้านไอชานมไข่มุกอะไรทั้งหลายนี่นะฮะหรือว่าไอศกรีมไอแบบที่คนจีนนะเอามาเผยแพร่ราคาถูกๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ไม่รู้อยู่รอดสักกี่รายนะฮะนะครับทั้งเกิดทั้งเกิดใหม่ทั้งหายไปมันก็จะ
มีซื่อมีเซอร์อะไรเนี่ยเจ้าใหญ่
สลับกันไปใช่ไหมครับอะไรทั้งหลายใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
แต่ว่าแน่ๆคือเนี่ยครับ ในเมื่อจีนมันเป็นโรงงานแห่งโลกอ่ะ เป็นไงครับฉะนั้นแล้วคุณไปอยู่ในประเทศต่างๆ คุณจะนำสินค้าจากจีนไปขายหรือว่านำอะไรต่างๆจากจีนไปขาย
โอ้ไม่ประโยชน์
แล้วเอา นำเอาสินค้าและบริการจากประเทศที่คุณไปอยู่ไปขายเนี่ยมันจะยากไหมครับ
กลับไปอีก ไม่ยาก
นะครับ คนจีนมาอยู่ในกรุงเทพนะครับ มาอยู่ในห้วยขวางมันไม่ใช่ขายของเฉพาะที่เอามาจากจีนอย่างเดียว หรือว่ามาตั้งร้านหมาล่าอย่างเดียวไง แต่ว่าเป็นไงครับ คุณจะส่งทุเรียนกรอบส่งไออะไรทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ย
กลับไป
ส่งไอ้เครื่องจักรไอ้ส่งไอ้ handicraft ไอ้นะครับ ส่งไอ้กางเกงช้างอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เป็นของแท้ดั้งเดิม ส่งกางเกงมวยอะไรทั้งหลายกลับไปขายเมืองจีนเนี่ยคุณทำได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ
ทำได้เยอะเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โหและไอ้ตัวเนี้ย
ทำกำไร
มันจะเป็นตัวเชื่อมที่ดีของบรรดา SME ของสองชาติไหม
อืมครับ
ถ้าเราทำจัดระเบียบให้มันดีทำให้มันดีนี่นะครับนะ
ครับ
เพราะอะไรครับคุณอย่าลืมนะครับว่าคนเหล่านี้เข้ามาจากประเทศที่มีประชากรร่วม 20%ของโลก และมีอำนาจซื้อที่สูงมาก
อืม
และกำลังแปรเปลี่ยนตัวเองจากไอ้ production base กลายเป็น service based economy แบบจีนนี่นะครับนะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันสนองตอบต่อความต้องการของคนที่มีพฤติกรรมการบริโภคใหม่ๆ
ครับ
มีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆเนี่ยถ้าคุณเจาะตลาดได้เป็นไงครับ นะครับ คุณอย่าลืมนะครับ คุณมาจากประเทศประชากร
ยาดมเนี่ยยาดมเนี่ยขายดีมากเลยยาดมที่ไม่มีราคาเลยอ่ะยังไปขายเป็นร้อยๆได้เลยล่ะยาดมเนี่ย
แม้แต่ขายกอเอี้ยเนี่ยขายได้ไหมครับคุณครับ
แย่ยังขายได้ครับ
นะครับนะ
ครับจากไทยเนี่ย
ยาหมองตาเสือเนี่ยนะครับนะอะไรทั้งหลายนะครับ
อ่า อ่า ยาดมเนี่ยหงทองหงอะไรเนี่ยครับ
นะครับพวกยาอมยานะครับอะไรทั้งหลายเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับยาดมเนี่ยโอ้โหขึ้นชื่อเลย
ครับกล้วยอันครับ
ไม่ใช่เฉพาะคนจีนนะครับไอ้หนุ่มสาวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นไงครับนะ
ครับยาดม ทั่วโลก
นั่งรถไปจะเห็นหนุ่มสาวญี่ปุ่นเนี่ย มี
หลอดยาดม
ยาดมเสียบอยู่ที่รูจมูกใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับนะ
หิวอยู่
จนติด มาเนี่ยซื้อเป็นโหลเลยใช่ไหมครับเวลามาเมืองไทยทีใช่ไหมนะครับ
ครับเป็นแผง
นะ ครับฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยตอนนี้จีนเราก็จะเห็นแล้วว่าตอนนี้มันไม่ใช่ มันเป็นยุคของ Chinese Exodus จริงๆฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่า
มีท่านผู้ฟังทางบ้านบอกเนี่ยอาจารย์บอกว่าเขาบอกว่าเขาเห็นคนจีนบางคนเนี่ยพอมีอายุหน่อยนะพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นพูดไม่ได้เลยแต่มาเฝ้าลูก <laughs> เรียนหนังสือในไทยบอกว่าอย่างนี้ในต่างประเทศก็มีไหมครับอาจารย์
เตียกับแม่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแต่ลูกเรียนคอร์เนลเรียนฮาร์วาร์ดเรียน
ต่อ
MIT ใช่ไหมครับนะ
ครับ
ในเมืองจีนใช่ไหมครับนะครับ
ครับในสหรัฐนะ
อย่างในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมลองไล่ดูนะครับว่าข้อมูลมันน่าสนใจมากๆนะครับนะบางเมืองนี่นะครับนะฮะเช่นคาวากุจิที่ไซตามะเนี่ยนะครับไซตามะนี่ก็แหล่งเป็นแหล่งหนึ่งที่ผมรู้จักดีเพราะว่าผมเคยไปสอนสื่อที่มหาลัยไซตามะอยู่ช่วงหนึ่งนะครับนะ
เป็นไงฮะ ไซตามะ มีร้านอาหารเยอะในไซตามะเนี่ย
เป็นไงครับก็บอกไอ้ คาวากุชิแหล่งเดียวนี่นะครับมีคนจีนอยู่ถึง 25,000
โอ้โห
ไอ้บางคอนโดนี่ทั้งคอนโดคนจีนเหมาหมดเลย และคนญี่ปุ่นเนี่ยถามว่าเขารังเกียจคนจีนไหมเขาบอกว่า
เออรังเกียจไหม
คนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไม่มีคนจีนไปเสริมมันจะเหลือแต่คนอายุ 6-70 ปีขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
ในเมืองต่างๆเนี่ยคนเหล่านี้เป็นคนส่วนใหญ่ของคนญี่ปุ่นแล้วนะครับเพราะหนุ่มสาวมันไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆเพื่อไปหางานทำใช่ไหมครับนะนานๆกลับมาบ้านทีใช่ไหมครับนะหรือบางทีอาจจะไม่กลับมาเลยไปตั้งรกรากแยกจากพ่อแม่ไปใช่ไหมครับนะ
อืม ครับ
เป็นครับมันก็ได้คนเหล่านี้เข้าไปเสริมในเมืองต่างๆที่กระจายตัวอยู่ทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่นนะครับนะครับมันไม่ใช่เฉพาะในโตเกียว23 วอร์ดอย่างเดียวนะครับในไซตามะก็ดีในชิบะก็ดีนะครับนะ
ชิบะไซตามะ
ก็เป็นแหล่งที่มีคนบางแห่งก็มีคนร่วมหมื่นคนก็มี 5-6,000 คนก็มีนะครับ ในแต่ละที่นะครับนะแล้วก็ขึ้นไปถึงโอซาก้านะครับนะครับ นะครับ ก็มีเยอะนะครับแล้วก็แถวที่ไหนครับอิบารากินะครับ นะครับเมืองพวกนี้ก็เป็นเมืองที่ไม่ห่างจากโตเกียวมากนะครับนะ
ครับ
แล้วแม้แต่แถวไหนครับฮิโรชิมานะครับแถวฮอกไกโดพวกนี้กระจายทั่วหมดนะเพราะอย่างที่ผมกล่าวไงว่าใน 1,700 กว่าชุมชนเมืองในญี่ปุ่นเนี่ย 1,600 กว่าแห่งที่มีคนจีนไปอยู่แล้วนะครับแล้วที่อยู่ขึ้นไปเป็นจำนวนนับพันขึ้นไปเนี่ยก็มีไม่รู้กี่เป็นนับเป็นร้อยๆแห่งใช่ไหมนะ
โอ้ ครับ
ซึ่งทำให้เกิดนี่คือ แนวโน้มใหม่ของไม่ใช่เฉพาะในญี่ปุ่นและก็ในไทยอย่างเดียว ผมว่ามันกลายเป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นไปทั่วทั้งเอเชียนะครับแล้วในตะวันตกอาจจะยากหน่อยนะเพราะว่าเราก็จะเห็นแล้วว่าน่าและยิ่งมาอยู่ในเอเชียมาอยู่ญี่ปุ่นอยู่ไทยเนี่ยที่มาอยู่ได้ง่ายเพราะอะไรครับคุณผู้ชมครับ
ทั่วโลก เพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะคุณไม่พูดอะไรเขารู้ไหมครับว่าคุณเป็นคนจีน
ไม่รู้
นะครับ
<laughs> ไม่ ไม่ต้องพูดชี้ชี้เอาของ
นะ
<laughs> มีตังค์จ่ายก็จบแล้ว
ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณรู้ไม่กี่ประโยคคุณที่อยู่ดำรงชีวิตอยู่ได้เขาไม่รู้ด้วยว่าคุณเป็นคนต่างชาติ
ได้ คุณจีน
ใช่ไหมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันไง
หน้าตาเหมือนกัน
และข้อสำคัญคือวิถีชีวิตต่างๆ culture ต่างๆนะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่ามีฐานรากของอะไรครับ Confucian culture
โอเค
นะครับ
ของจื้อมันของจื้อเหมือนกัน
ก็คือวัฒนธรรมขงจื้อนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นก็ดีเกาหลีใต้นะครับนะครับไต้หวันนะครับ นะครับแล้วก็กรณีของชาติต่างๆที่เป็นเอเชียตะวันออกนี่นะฮะล้วนแล้วแต่อยู่ ภายใต้อิทธิพลของ จื้อทั้งสิ้นนะครับแม้แต่เวียดนามด้วยใช่ไหมครับนะ
เวียดนามเนี่ยเยอะเลย
ต้นตอมันก็จะเป็นเดียวกันใช่ไหมครับนะและไอ้คนกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สู้งาน ทำงานอย่างกัดไม่ปล่อยใช่ไหมครับนะ
จ้ะ
แล้วก็เชื่อฟังผู้บังคับบัญชามากนะมันจึงไม่น่าแปลกใจที่ประเทศต่างๆเหล่านี้จึงมีอุตสาหกรรมพวกเซมิคอนดักเตอร์ที่ชิปคอมพิวเตอร์ที่
ชอบ
80-90% ของโลกเนี่ยผลิตเฉพาะไม่กี่ประเทศในเอเชียตะวันออกนี่ใช่ไหมครับนะจนกระทั่งทรัมป์ไม่สบายใจนะตอนนี้ก็เลยพยายามกวาดต้อนให้กลับไป อยู่ที่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่อาริโซนาบ้างอยู่ที่อะไรต่างๆบ้างเป็นไงครับนะอย่าง TSMC เนี่ยตอนนี้ประกาศชะลอตัวการลงทุนในเอเชียหมดนะครับก่อนหน้านี้พยายามขยายตัวไปญี่ปุ่นขยายตัวมามาเลเซียขยายตัวไปตามที่ต่างๆนะครับแม้แต่บริษัท
อืม
Intel อะไรก็ดีเนี่ยครับเพราะอะไรครับเพราะทรัมป์บอกว่าถ้าคุณไม่ต้องการเจอภาษีคุณต้อง inshore กับ reshore ต้อง reshore กับ onshore เท่านั้นนะคือต้องกลับมาลงทุนในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไม TSMC เนี่ยจึงขยายการลงทุนครั้งแรกขยาย หวังลงทุนแค่10,000 กว่าล้านเหรียญตอนนี้นะครับเป้าก็คือ
เป็นเท่าไหร่
165,000 ล้านเหรียญใน5 ปีข้างหน้านี้ครับ
อืม
เห็นไหมครับแสดงว่าเขาต้องชะลอการลงทุนไปทั่วโลกล่ะเพราะว่าคุณต้องกลับไปลงทุนในอเมริกาไม่งั้นทรัมป์เขาจะเล่นงานคุณไงแต่ไอ้แนวโน้มแบบนี้มันจะมีอะไรตามมาอะไรเกิดขึ้นนะครับทั้งต่อภาคเศรษฐกิจจริงและภาคการเงินนะผมให้คุณสมยศลองช่วยผมคิดต่อนะฮะแล้วเราจะได้มาวิเคราะห์กันต่อในเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยเวลาเพราะเวลาจำกัดนะครับนะ
ครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แหมก็คงต้องติดตามนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของทรัมป์เรื่องของสงครามการค้าแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องสงครามการค้าเดียวก็เป็นสงครามเรื่องอื่นที่เราคงต้องดูกันนะฮะ